3 2 1 ไป โว้ นิดนึงนิดนึงนิดนึงเกินนิดนึงเกินนิดนึงราคาค่าตัวเนี่ย1,939,000 บาท ถ้าว่ากันจริงๆแล้วมันก็สูงอยู่นะ ข้าวของที่ให้อาจจะไม่ได้ล้ำเมื่อเทียบกับเพื่อนในคลาส แต่ในแง่ของ durability หรือความทนทานเนี่ยโตโยต้าก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ผมหลาจาก Carsideteam ครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามทดสอบยานยนต์ยางและล้อ ATTRIC ที่ฉะเชิงเทราครับ วันนี้เรามาลอง Toyota Fortuner GR Sport MY 2023 กับขุมพลังใหม่ 2.8 GD Super Power 224 แรงม้า มีความน่าสนใจอย่างไรและแรงแค่ไหน คลิปนี้เราพาไปลองให้คุณดูครับ เอาล่ะ เราพามาดูคันจริงกันนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner GR Sport MY 2023 นะครับ ถ้าดูจากภายนอกแล้วต้องบอกว่าแทบไม่ได้แตกต่างจากรุ่นที่เปิดตัวในช่วง 2 ปีที่แล้วนะครับ ตัวกันชนหน้ากระจังหน้านะครับ แล้วก็ล้อทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ สัญลักษณ์ GR มีเหมือนเดิม ตัวคาลิเปอร์สีแดงยังมีเหมือนเดิมนะครับโช้คอัพแบบ monotube จากคายาบ้ายังมีเหมือนเดิมนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้ายังมีมาให้นะครับ ตัวกันชน ด้านล่างก็เป็นทรงสปอร์ตนะครับให้ดูสักนิดนึง นี่ อันนี้ก็เพิ่งจะซัดกันมาสดๆร้อนๆเลยนี่โช้คอัพแบบ monotube นะ ก็ยังคง เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่พอเปิดประตูภายในนะครับ สิ่งที่มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือนี่เลย ตัวจอเครื่องเสียงนะครับ เป็นขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto ด้วย รวมไปถึงในบางรุ่นย่อยมีการเพิ่มตัว Wireless Charger มาให้นะครับ ที่สำคัญมีตัว TPMS เพิ่มขึ้นมาด้วยส่วนรายละเอียด detail ภายในก็ยังเหมือนเดิมนะ ตัวเบาะนั่งนะครับ หนังกลับนะครับ เบาะแบบ suede ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ สลักกับ GR เหมือนเดิมเลย ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมนะครับ แถว 2 แถว 3 ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แต่สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือ หัวใจนั่นเอง เดี๋ยวเรา เปิดฝากระโปรงให้ดูเลยดีกว่า นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับขุมพลังใน Fortuner GR Sport MY 2023 เครื่องยนต์ยังเป็นดีเซล 2.8 ลิตร รหัส 1GD FTV นะครับ สิ่งที่ปรับเปลี่ยนนั่นก็คือกล่อง ECU มีการอัปเกรดนะครับ ซึ่งไม่สามารถใช้ร่วมกับตัว รุ่นที่แล้วนะครับ MY ที่แล้วได้นะครับ การเปลี่ยนกล่อง ECU ตัวนี้นะครับฮาร์ดแวร์ทุกอย่างเหมือนเดิม หัวฉีดไออาร์เหมือนเดิม แต่แรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น 224 แรงม้า แรงบิด 550 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ และมี Paddle Shift ด้วย วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามทดสอบยานยนต์แห่งชาติ หรือที่เรียกสั้นๆว่า ATTRIC นะครับที่ฉะเชิงเทราก็มาลองขับตัว Fortuner GR Sport นะครับ ซึ่งในแต่ละสถานีก็จะมีการลองหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 224 แรงม้าที่เขาอัปเกรดมาเนี่ย น่าสนใจแค่ไหน ไปดูกันเลยครับ โอเค เราอยู่ใน Station Power Response นะครับ อันนี้พูดถึงในเรื่องอัตราเร่งล้วนๆเลย อ่ะ ออกตัวครับ0ถึง100 3 2 1 ไป อู้ อู้ ช่วง40รู้สึกดูดนะเนี่ย 90ละ100แล้วก็ผ่อน อุ้ยแต่เบรกโอเค
ไปต่อครับ120ครับ
จะดันถึงหรือเปล่าดูนะ100
20ถึง 100ครับ
20 100โอเค กระแทกไปเลยเพราะตอนนี้40ละ <laughs> ไม่ทันละ เอ้า รู้สึกเลยว่าจังหวะของการ บ้วนกำลังคือดีดและลื่นขึ้น เบาๆนิดนึง อันนี้คือยังไม่เต็มคันเร่งรู้สึกเลยว่าแรงบิดมันมาแบบมา ไหลแบบ ไหลและเนียนขึ้น 224 แรงม้าไม่ธรรมดา เพราะจริงๆโดยตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนถูกไหมครับพี่แบงค์
ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน mechanic นะครับเป็น ECU
อ๋อ
ครับเป็นเรื่องของการจูนกล่อง ครับ เพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิดขึ้นมา
แสดงว่าโดยตัว output โดยหลักแล้ว มันก็ รองรับ พละกำลังที่มหาศาลอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับเมื่อกี้คุณหนาวลองเหยียบเต็มใช่ไหม
ใช่ครับ
รอบนี้ลองหน่อย linear
ได้
ลองดูนะครับแล้วอาจจะเห็นความต่างก็ได้
โอเค โอเคครับ
ครับ
อันนี้แบบ linear นะครับ ค่อยๆไป 3 2 1 ปื๊ด
แล้วกดเลย
อู้
ใช่ linear แล้วกดลงไปเลยครับ
อู้อู้ ไปเร็วมาก ไปเร็วมาก
ความเร็วนี้ได้ครับ ไปต่อครับ
ถือว่าไหลดี กว่าเดิมมาก
คือเราพยายามทำรถให้เหมือนการใช้งานจริงบนถนนครับคือแน่นอนทุกคนไม่ได้บอกว่ามาถึงเหยียบคันเร่งสุดเต็มที่นะครับแต่จะมีการลักษณะค่อยๆเร่งขึ้นไปฉะนั้นเราจะเห็น torque ที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ชัดเจนเลยนะครับว่ารถดึงขึ้นดึงแรงขึ้นนะครับช่วงต่อเกียร์มีอาการดึงมากขึ้น
เหมือนเกียร์มันจะไปแล้วมันจะฉับแล้วมันจะไปต่อ
ใช่ แล้วไปต่อถูกต้องครับ
เนี่ย อันนี้สังเกตจังหวะนะ
ครับ
รอบเครื่องยนต์นี่คือ เนี่ยคือไหลไปเรื่อยๆเกือบ 3,000 รอบอ่ะเปลี่ยนเกียร์ละ แต่พอชักคันเร่งออกปุ๊บมันก็จะมีความแบบว่านิดนึง
เพราะว่า power band เนี่ยนะครับก็คือ 1,600 ถึง 2,800 เนี่ยคือ boost เต็มละนะครับเต็มแรงละนะครับงั้นเราได้แรงม้าแรงบิดเต็มที่ในช่วงนั้น
แต่120ฟบโอเค224นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่เขียนเพื่อข่มขู่ แต่มันคือของจริง ใช้คำนี้ได้เลย ของจริง แรงของจริง ลอง VSC GRC off นะครับครึ่งคันเร่ง
ครึ่งคันเลยครับผมประมาณครึ่งคันเลยพวงมาลัยก็ใช้นิดเดียวครับผม
ครึ่งคันเลยนะ โอเค มา ไปครับครึ่งคันเร่ง
ประมาณนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็เยอะๆไป เอาค่อยๆเติมค่อยๆถอนครับเนี่ยครับเราหักพวงมาลัยนิดเดียวใช่มันก็จะ
นี่ไง
over เยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคตรงนี้พวงมาลัยตรงๆครับโอเคแล้วก็เริ่มเบรก อันนี้ก็กลับมาเปิดระบบครับผมกดค้างวิหนึ่งครับโอเคระบบกลับมาเปิดแล้วลองขับดูครับ
ครึ่งคันเร่งเหมือนเดิม
ครับผม โอเคแล้วไปซ้ายดูครับ
แล้วผมลองสายนิดนึง
ได้ครับผมนี่ครับ
เนี่ยจะสังเกตได้ว่ารถอ่ะมันจะ control ง่ายมาก จากเดิมเนี่ยที่ล้อคู่หลังจะหมุน แล้วมันก็จะถ่ายแรงไม่เท่ากันทำให้รถเสียอาการแต่พอ traction control จะคอยจับ เพื่อไม่ให้รถนั้น สามารถประคับประคองคือเราสามารถประคับประคองได้นะครับ อันนี้คือกดได้เลยใช่ไหม
โอเคแท็ก เข้าผม passing ครับ ลองดู
โอ้
224 แรงม้า
โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ตรงนี้เริ่มชะลอครับ
โอเค
แล้วด้านหน้าก็จะเป็นเบรกหนักครับ
อ่ะลองอีกสักรอบหนึ่งพร้อมครับไปค่อยๆเติมไป
ลองซ้ายบ้างขวาบ้างครับ ถอนรู้สึกเริ่มลื่นก็ถอนคันเร่งแล้วลองเติมคันเร่งใหม่ดูครับใช่
นี่ นี่มันจะอย่างนี้
แล้วก็ลองถอนแล้วก็เติมใหม่ครับประมาณนั้น โอเคอันนี้ก็ชะลอนิดนึงแล้วก็ตรงครับผม โอเคคราวนี้กลับมาเปิดระบบครับ
โอเค
โอเคคราวนี้ลองเติมลองถอนคันเร่งแบบเดิมเลยครับแล้วก็ลองใช้พวงมาลัยดู
อันนี้มันก็จะแบบว่า
น่าจะตามพวงมาลัยมาก
ตามพวงมาลัยมากขึ้นจะสังเกตได้ว่าผมนี่คือแบบ <laughs> เล่นจนแบบว่าสนุกเลย แต่ระบบมันช่วยจริงๆคือระบบเนี้ยมันมีประโยชน์ว่าเวลาเราขับในพื้นถนนที่ลื่น หรือในเส้นทางที่ใช้คำว่าไงดีอะ เรา ไม่ชิน แล้วพอเจอถนนลื่นปุ๊บก็จะ ตกใจทำอะไรไม่ถูก ซึ่งตัว VSC กับ TRC ก็จะช่วยจับให้ รถเนี่ยมีอาการท้ายออกน้อยลงนะครับ ก็ว่าง่ายๆ ก็ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถ control รถได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถือว่าแรงม้ามากขึ้นแต่ว่าก็ยังควบคุมได้อยู่ โดยหลักๆแล้วก็คือ ให้เปิดระบบทุกครั้ง จะดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเคขอบคุณครับ
เราเข้าสู่ Station Handling and Stability เดี๋ยว Survey Track ก่อน หรือว่าจริงๆแล้วก็ลุยได้เลย
จริง ๆ ไปได้เลยนะ ไปได้เลยครับ เพราะว่าเราเห็นเท่าไหร่เราไปเท่านั้น แล้วพอเรามั่นใจแล้วรอบสองเราก็ค่อยเติม
พร้อมแล้วครับ
มาพร้อมแล้วเราลุยครับ
3 2 1 ไป 30 40 ละ 60
10 70
80 90 ละ
อ๋อ
100 เร็วมาก อันนี้หนักนิดนึง
นั่นแหละครับประมาณนี้เลี้ยวได้เลยดีครับเลี้ยงความเร็วไว้เลี้ยงคันเร่งไว้นั่นแหละนั่นแหละดีครับ
นี่เอ้ยเดี๋ยวโอเคนะ คือช่วงล่างเนี่ย ใช้คำว่ารถตัวสูง แต่มันก็ให้การทรงตัวที่ดี แต่ก็จะโยนโยนตามภาษารถสูงอยู่ละ
แต่จุดที่เด่นเลยคือจังหวะที่เปลี่ยนจากซ้ายไปขวาครับมันไม่สะบัดปุ๊บอย่างนี้มันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆถ่ายน้ำหนักมา
ใช่ ใช่
มีความนุ่มนวลอยู่
ผมต้องช่วยใช้เกียร์ช่วย
นั่นแหละครับ
ผมไปตามทางนี้ปึ๊บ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 
ซ้ายไป แล้วก็ยิงยาวเลยทีนี้
ไปแบบเนียนๆ <laughs> แต่ก็เห็นได้ชัดเลยว่าพอเป็นโช้ค monotube มันจะ feeling ของตัว GR Sport มันจะ ผมใช้คำว่าไงดีอ่ะมันเป็นแนวแบบ สปอร์ตอ่ะ
เหมาะสำหรับ คนที่โอเคใช้ระยะทางการวิ่งไกลๆนะครับวิ่งบนทางด่วนทางหลวงหรือวิ่งต่างจังหวัดยาวๆหรือชอบใช้ความเร็วอย่างเงี้ยครับจะเหมาะ
ฮะ โอเค ต่อไปจริงๆใช้ paddle shift ก็ได้ใช่ไหมครับ หรือว่าอันนี้เน้นเป็น D ซะมากกว่า
จริงๆเราลองได้ครับเราลองได้แต่ว่าที่ให้เป็นใช้เกียร์ D เพราะว่าเราปกติเราจะใช้ในโหมดนั้นบ่อยแล้วก็ให้ดูว่าการ tuning ของตัวคันเร่งคือ response ของคันเร่งมันต่างจากรุ่นเดิมจริงๆนะครับจังหวะที่เราเบรกเข้าโค้งแล้วเราแตะคันเร่งเพื่อออกจากโค้งเนี่ยคือมันมาเลย แต่เราจะลองใช้ก็ได้
อ่ะ โอเค ผมไปสปอร์ตดีกว่า 224 แรงม้า และมาเจอกับโหมดสปอร์ตนี่ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับผมใช่เลย
ไปได้เลยใช่ไหมหรือว่าต้องโอเค
ได้เลยครับตอนนี้ได้เลย
3 อันนี้โหมดสปอร์ตนะครับ 3 2 1 ไป กระแทกเต็ม
ก็จะตามสไตล์
40 60 70 80 90
ลอง
100
เห็นผลช่วงที่เราเนี่ยแหละเติมยกคันเร่งเติมคันเร่งนะครับในระดับสปอร์ตที่จะเห็นผลชัดมากๆ
อันนี้เบรกหนักนิดนึง
นี่ครับนะครับเริ่มส่งได้เลย
โว้ นิดนึงนิดนึงนิดนึงเกินนิดนึงเกินนิดนึง overspeed นิดนึง แต่เอาอยู่ และเนี่ยคือเพิ่งฝนตก ฝนเพิ่งหยุดตกแต่ track ก็จะลื่นๆนิดนึงแต่ก็เอาอยู่รถมันจริงๆแล้วหลายคนกังวลว่ามันจะหลุดง่ายหรือเปล่า
ใช่
เห็นชัดแล้วนะครับผมทำอย่างเงี้ย ไม่ได้หลุดง่ายๆหรอกครับ แต่มันก็ยังมี VSC คอยจัดการอยู่
ช่วยอยู่อีกชั้นหนึ่งแต่เมื่อกี้เขายังไม่ทำงานนะแต่ถ้าหลุดไปเยอะกว่านี้เขาก็จะช่วยทำงานอีกชั้นหนึ่งด้วย
ใช่
เรียกว่ายิ่งปลอดภัย
ใช่ โอ้เป็น2รอบที่สนุกมาก อารมณ์เหมือนไปวิ่งใน High Speed Track ยังไงอย่างนั้นเลย หรือว่าโอเคพวงมาลัยมันอาจจะ เขาเรียกว่าไงดีแม้ว่ามันยังเป็น rack แบบไฮดรอลิกอยู่
เป็นไฮดรอลิกอยู่
ยังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่าพอมาวิ่งในลักษณะที่เป็น High Speed เนี่ยมันก็เอาอยู่ <laughs> สนุก <laughs> อยากขับอีกรอบอ่ะ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
บทสรุปเบื้องต้นสำหรับ Toyota Fortuner GR Sport MY 2023 นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าพละกำลังที่เพิ่มขึ้นเป็น 224 แรงม้าเนี่ยมันแรงแบบตะโกนจริงๆนะครับทั้งในช่วงออกตัวและเร่งแซงเห็นได้ว่าแรงบิดเนี่ยรีดออกมาได้อย่างเต็มกำลังแล้วก็มีความสุภาพมากขึ้นนะครับแต่ว่าความดุดันนั้นไม่ลดลงเลยใครที่เป็นสาวก Fortuner อยู่แล้วก็คงจะชื่นชอบ character ของพละกำลังแบบนี้แต่ต้องแลกกับอัตราการกินน้ำมันที่เพิ่มขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่หลายคนรับได้ช่วงล่างยังคงเหมือนเดิมครับแต่มีการปรับเล็กๆน้อยๆซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการทรงตัวถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะแต่อาจจะเจอในเรื่องของการโยนตัวนิดน้อยซึ่งมันก็ตามสไตล์รถยกสูงนะครับราคาค่าตัวเนี่ย 1,939,000 บาทถ้าว่ากันจริงๆแล้วมันก็สูงอยู่นะข้าวของที่ให้อาจจะไม่ได้ล้ำเมื่อเทียบกับเพื่อนในคลาส แต่ในแง่ของ durability หรือความทนทานเนี่ย โตโยต้าก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วซึ่งส่วนนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่คุณอาจจะลังเลได้ทั้งนี้ต้องไปลองดูคันจริงและไปลองขับกันดูที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปลองขับไปที่ Alive Space นะครับที่บางนากม3นะครับใครที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลก็ไปลองขับกันได้นะครับ GR Sport ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ยืมเดียวมีให้ดูอย่างแน่นอนนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับการลองขับรถในครั้งต่อไปครับ